กูรูเอมมี่ แชลแนล นะครับ วันนี้ก็ยังอยู่ในช่วงสายมูสายบุญนะครับ by กูรูเอมมี่นะครับ เที่ยวใกล้เที่ยวง่ายสไตล์ภาคกลางนะครับ แน่นอนที่สุดครับ ตอนนี้จากจังหวัดอ่างทองที่เราได้ไปมาหลาย ๆ ที่ ตอนนี้เราเข้าเขตสิงห์บุรีบ้างนะครับ เขตสิงห์บุรีเนี่ยวัดนี้เนี่ย เป็นวัดที่ไม่โด่งดังแต่เป็นวัดที่มีอารยธรรมทางประวัติศาสตร์นะครับ อยู่ในเขตนะครับกำแพงคูเมืองเก่านะครับ เป็นกำแพงเก่าเมืองโบราณของจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ นั่นคือชื่อวัดสละบาป วัดสละบาปเนี่ย ชื่อแปลกนะสละบาป ถามว่าทำไมต้องมาวัดนี้ คือเขามีความเชื่อกันว่าถ้าเกิดใครได้มาไหว้วัดนี้เนี่ย คนที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยทำอะไรติดขัด ตัวเองรู้สึกไม่ดี ตัวเองรู้สึกว่าทำอะไรแล้วชีวิตไม่เป็นมงคลไม่ราบรื่น ไม่สมหวังอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาบอกว่าให้มาไหว้วัดสละบาป มาขอขมาพระรัตนตรัย แล้วก็มาขอพรหลวงพ่อก๊กวัดสละบาป เป็นพระรูปหินศิลานะครับ อ่าตั้งแต่สมัยศิลปะอู่ทองได้นะเห็นเขาบอกกัน ตามโบราณที่เขาว่ามาชาวบ้านเขาว่ามา เขาบอกว่าให้มาขอขมาท่านแล้วก็ชำระหนี้สงฆ์ ชำระเท่าไหร่ก็ได้ ขอให้มีการชำระหนี้ก็คือสละบาปไง เป็นเงินตราค่าสละบาป แล้วเขาเชื่อว่าคุณจะมีโชค เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับว่าเป็นยังไงเนาะ คือที่นี่เนี่ยเนื่องจากวัดนี้เนี่ยเป็นวัดที่เขามีการปฏิบัติธรรมกันด้วยนะครับ ในสายพระปรางป่า เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ตรงนี้เนี่ยก็จะไม่ค่อยเป็นที่นิยมของชาวบ้านมากนัก อันนี้เนี่ยคือวัตถุโบราณของวัดสละบาปนั่นคือหลวงพ่อก๊ก วัดสละบาปดูเทวรูปเห็นไหม เป็นหินศิลาแลงคล้ายองค์พระชัยวรมันเลยนะ คล้ายมาก คล้ายองค์เขมรนะ คืออยากจะบอกว่า หลวงพ่อก๊กเนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์มาก ดูจากดอกไม้ธูปเทียนเนี่ยรู้ได้เลย whatever ได้เลย คือคนมาขอพรท่านเยอะมาก อาจารย์มี่เคยมาขอพรท่านบ่อยนะฮะ สมัยก่อนมาสิงห์บุรีมาบ่อย ช่วงนี้เราก็ไม่ได้มาวันนี้เราคิดถึงท่านก็ต้องมาอีกรอบหนึ่ง อยากเปิดโอกาสให้ทุกท่านได้รับรู้รับทราบว่าสิงห์บุรีเนี่ย ยังมีพระศักดิ์สิทธิ์อีกเยอะแยะมากมายนะคะ ที่ยังไม่ได้เปิดให้คุณรู้ แต่อยากให้คุณรู้นะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยให้คุณลองคิดดูดีว่า สิงห์บุรีเนี่ยมีวัดดีๆอยู่ แล้วก็คุณก็มาขอพรจากหลวงพ่อก๊ก ขอให้ชีวิตเราเนี่ยรอดพ้นจากบาปกรรมเคราะห์กรรมวิบากกรรมทั้งหลายทั้งปวงนะคะ สัพพังอปราทังขมะทเมทันเตทวาระตะเยนกตัง สัพพังอปราทังขมะขมะทเมพันเตขมามิพันเต ขอพรจากพระรัตนตรัยนะคะ แล้วชีวิตเราเนี่ยจะได้ดี ขอพรจากพระรัตนตรัยแล้วก็นึกถึงคุณบิดรมารดาคือพ่อแม่ของเราด้วย แล้วคุณจะดีมากๆ เราก็อธิษฐานเสร็จ เราก็หย่อนเงิน เราก็ชอบทำสวยๆนะ ทำแบบ คนพม่านิดนึงนะ ทำแบบดอกไม้เวลาจะทำถวายปัจจัยเนี่ย เราก็นิดนึงนะคะ แล้วเราก็ถวาย ขอให้ชำระหนี้สงฆ์ชำระหนี้กรรม ขอให้บาปกรรมที่ติดตัวมาทั้งหลายขอให้ลดน้อยถอยลง นะอธิษฐานแล้วเราก็ใส่ นะคะเขาเชื่อว่าการที่เราทำได้นิดๆหน่อยๆเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยมีความสุขแล้วก็บาปอาจจะลดลงกลับไปชีวิตจะดีขึ้นลองดูนะคะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่อยากให้เป็นที่พึ่งทางใจหนึ่งที่ ที่คุณสามารถมาใกล้แล้วก็เที่ยวได้ง่ายๆแล้วก็สัมผัสชมบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างง่ายๆเข้าถึงง่ายปลอดภัยจากโควิดแน่นอนนะครับก็คือวัดสละบาปจังหวัดสิงห์บุรีนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามและคุณจะไม่พลาดการติดตามจากเรากูรูเอมมี่ แชลแนลครับ